เมื่อกี้กูไม่ได้เจาะหัวมึงนะ
หัวเหลืองครับหัวเหลืองหัวเหลือง
โอ้โห
น่าไอ้เหี้ย
ฮ่า ฮ่าเจาะหัวกู
ยังไม่โดนหัว โอ้ยเหี้ยโดนเขากูไอ้สัตว์
โทษทีมันเด้ง
ลงให้มันดับนะเว้ย ลงให้มันดับนะเว้ย มันดับอยู่ไหม
เออ
ไปอีกสนามเลย ชนของกู เหลืองเลยได้ตัวนี้นะ
เชี่ย
คัดครับคัดคัดคัด
คัด กูจะดับไว้
เจาะหัวกูเมื่อกี้
ให้มันดับดิ
กูเห็น
ให้มันดับดิ
แล้วตัวกูก็เบาดับ
เชื่อไม่เข้าไอ้สัตว์
โอ้แลกกันไปไหม
อันไหนเบกูวะ มาจากหัวกู
ลง3ตัวเลยว่ะเนี่ย ได้มึง เปลี่ยนตัวแป๊บนึงมาเหี้ยอุ้ยเหี้ยโดนนิ้วไอ้สัตว์ แม่งมา เอาไปดับให้หมดแหละสัตว์
อ้ายอ้ายอ้าย
มา ไอ้เหี้ยตูดหลุดเลยมึง
อ้าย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 
บ้าไปมึงหยุดก่อนหยุดก่อนตูดหลุดไอ้สัตว์
เออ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 เจ็บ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  นะครับนี่ก็
เดี๋ยว
ตัวเพกาซัสนะครับ นี่ก็ตัว ทำลูกกันก็ได้มาเป็นตัวเฮี้ยนนะครับ ตัวไว้ตัวเฮี้ยนี่นะครับตัวเฮี้ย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 
<laughs>
เปลี่ยนหัวก่อนพี่สัตว์หัวไม่คู่กัน
เฮ้ย
กินขนมหน่อย เพราะเราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลา คนที่ฝ่ายทำ ชุดเร็วๆหน่อยนะครับ ตัวแรก มันไปทำลูกกันมา
เนี่ยผมมี3ตัวนะครับ ไอ้ที่มันไม่เข้าไอ้สัส เลยต้องสลับหัวกันนะ เขาเล่นกันเองมันอยู่นะครับ
กล้องมันไม่ค่อยชัดเลยว่ะกล้องในโทรศัพท์ กล้องไม่ค่อยชัดเลยว่ะ
เดี๋ยวไม่เรียนนะตัวนี้เก็บไปก่อนนะ พร้อมนะ
One two
เดี๋ยวไอ้สัตว์
three go
ชุด
ชุด
เด้งออกสนามไปเด้งออกสนามไปพี่อมไปเอาดิตากล้องเดินเดียวไป
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวตากล้องเดินเดียวไอ้สัตว์
นี่ นี่ เนี่ย ตัวเพกาซัสนะฮะส่วน ตัวเล็กคือตัวอะไร
นี่ไม่มีตานะ
เนี่ย
เอาไป
นี่ตัวนี้คือตัวอะไรวะ
มาแล้วมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวหลุดอ่ะ
เหี้ยติดนิ้ว
หรือว่าหลุด
ถ่ายแน่
หมุน หมุนเข้าไป เนี่ยมันไม่แน่นหนาติดเลย เดี๋ยวมันติดอ่ะติด
พอแล้วพี่บอล คลิปเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวยังไม่จบ
นานชิบหายเลย อ่ะลงมือก่อนก็ได้อ่ะ
คลิปเราก็ขอจบแต่ เพียงสวัสดิภาพ
คลิปเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
จืด
จบแล้วจบ
กลัวเครื่องชุด ถ่ายวิก
ไม่เป็นไรกลัวนะเล่น
กูไม่ได้เจาะหัว อัดกูขอยืมตัวนี้ นะ เดี๋ยวนั่งกูจะเก็บไปก่อน
เดี๋ยวไปเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวเหล็กมันแตก มาบ้านกูติดกาวก่อนมันไม่แน่น
จบแล้วนะ